สวัสดีทุกท่านนะครับกลับมาสู่รายการ OPTV กับผมโอปอครับผม หลังจากที่ห่างหายไปนานกับเกม Dead by daylight ครับผมก็กลับมาเล่นกันอีกต่อครับผม ผมอาจจะฝีมือลดลงไปบ้าง เพราะว่าไม่เล่นเลย ส่วนสาเหตุที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงก็ทำคลิปบอกไปแล้วเนาะ ก็น่าจะเข้าใจ โอเค ถ้าฝีมือลดลงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค ตัดก่อน ตัดตอนเข้าเกมแล้วอะ โอเค มาเช็คแป๊บ โอเคครับ อ่านแล้ว มา <sighs> มีคนไทยด้วยครับ มันตั้งชื่อว่าวันก่อนครับ ครับ วันนี้ยังมารู้เลย เฮ้ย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  What the fuck ไมเคิลแน่เลย งงครับ ตึบเลย เฮ้ย ดูไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยไมเคิลจริงๆ เอ้ย what the เฮ้ย อะไรวะ คือ ปกติครับ เบิร์กผมอะ ไอ้ที่เป็นรูปคนแล้วมีจักจักยักข้างๆอะ ปกติอะมันจะบอกว่าฆาตกรอยู่ไหน ทุกตัว แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือ เนี่ย มันเพิ่งบอก ทั้งที่ เพื่อน นะคะ แล้วมันเพิ่งบอก ซึ่งปกติเนี่ย มันต้องบอกตลอด แต่เนี้ย มันเพิ่งบอก ใช่ ผมเลยงงมาก ยูกูที รอบนี้เราตายเร็วมาก คือยังไม่เข้าใจครับว่า เฮ้ย แล้วแม่งรู้ได้ยังไง ผมอาจจะตายเร็วหน่อยนะ เมื่อกี้ผมก็เล่น เมื่อกี้ผมก็เจอแนวเนี้ยเลย เกิดปุ๊บโดนตีปั๊บอะ ก็จะ ถ้าเกิดคลิป เอ้ย ถ้าเกิดแมตช์เนี้ยมันจบเร็ว ก็ จะอัดอีกแมตช์หนึ่ง เดี๋ยวถ้าแมตช์นี้มันจบช้า เราก็จะอัดแมตช์นี้แมตช์เดียว ช่วยไหม เฮ้ย เพื่อนเขายังช่วยเราเลย ว้าย เฮ้ย เป็นแบบที่เคร่งเครียดมาก เราก็เพ่นนะผม ตอนแรกคืองงมาก ตกใจนะ ตอนแรกตกใจ เฮ้ยวันก่อนครับโดนตบ โอ้ติด เดี๋ยว รู้สึกเจอไอ้นี่เรารู้สึกเครียด คือผมไม่ชอบไมเคิลมาก คือมันกวนตีน ผมไม่ชอบ skill มันอะ เอา skill มันกวนตีนมาก อุ้ยติดติดกันเลย อุ้ย ตกใจ อะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมมันไอเนี่ย แบบกากสุดเลยอะ งงครับเมื่อกี้ มันแปลกมาก เอาทำไมไม่มีเสียง หรือว่ากี้ผมลดเสียงวะ นั่นไง ผมลดเสียง มา โอเค เกิดผมปรับให้ภาพมันชัดขึ้น ก็เลยแหลก ใกล้อีกแล้ว ยังไม่เข้าใจอ่ะ คือไมเคิลนี่มัน เฮ้ย ถ้าเกิดคลิปนี้เกิน8นาทีผมก็อัดแมตช์เดียวนะฮะ เราเล่น ไม่รู้อะ ดูอารมณ์ อารมณ์ดีก็อัด2แมตช์ในคลิปเดียว อารมณ์เสียก็อาจจะแมตช์เดียว นี่เขาแบบเขารักกันมาก อุ้ย ชิบหาย ผมรู้ว่าอยู่แถวเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าตรงไหน มันก็ใกล้ๆกับเรานี่แหละ ปั่นเสร็จ1เครื่องก็ดีใจแล้ววะ ขออ้อมครับผม อ้อมมาช่วยนะเนี่ย ต้องใจเย็นๆอย่าดิ้นอย่าดิ้นกำลังไปช่วยอย่าดิ้น ฆาตกรทางฆาตกร ทางนี้ มาทางนี้ทางโน้นมีฆาตกร ลักก่อยบอกแล้ว มามีฆาตกร เบิร์กเราช่วยชีวิต ผมคิดว่าแมทเนี่ย เฮ้ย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 ไม่ขึ้นไม่ขึ้นใจเย็นลูกไม่ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น เอ้าแล้วมันรู้ได้ไง เฮ้ยเฮ้ยวิ่งเร็วมาก อุ้ย สัก2แมตช์ไหมคลิปนี้2แมตช์ไหม โอ้ไม่ทันแน่เลยตายเชื่อดิผมนี่แหละตาย เฮ้ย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  What the fuck เฮ้ยแฮกเหรอ ว่าเมื่อกี้ ผมยังไม่ได้ครึ่งเลยทำไมอันนี้มันพุ่งมาแทงผมเร็วจัง ดูว่าเป็นที่เน็ตผมอะ สู้เพื่อนสู้ๆเป็นกำลังใจให้ ขอให้พระเจ้าตายเร็ววันเราเล่นเราเล่น มันมาช่วยไม่ต้องบอกว่าไม่ต้อง กูจะตายอยู่แล้วเนี่ย ยีก็ไม่เป็นไร ยูหนูหน่อย please เอาฮิวไม่ได้ โอเค stand เพนเลย ไปให้ไกลที่สุด ที่เราปั่นค้างไว้ตอนเริ่มเกมใช่ไหมใช่ปะ น่าจะใช่ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วกัน <laughs> คนละวิวกัน ไม่ค่อยภูมิใจเลย ผมหลบทันเฮ้ย ทายถูกไหม เสาอยู่ใกล้ๆทำไม มึงไม่แขวนตรงนี้ใกล้กว่าเยอะเลย แต่ก็ดีละไปไกลเลย มาเขาช่วยเราเยอะ เอ้ย รอดเว้ย อุ๊ย ตรงไหน น่าจะใกล้ๆนะ เสียงมัน ใกล้จริงๆ มีโอกาสมาเสานี้ ทำไมเขาปล่อยให้ หรือว่ามันเดินมาหาเรา เป็นไปได้ไหม เป็น โอ้ย โดนไปแล้ว ขอเครื่องหนึ่งนะ โดนอุ้มนะครับ ไม่ได้มาหาเราครับ ไปต่อ ตอนนี้ฆาตกรเหมือนแฮกเลยอะ เหมือนแฮกนะ จริงๆ เหมือนแฮกจริงๆ ฆาตกรเหมือนแฮกมาก จากประสบการณ์ที่เราเล่นมา อุ้ย จากประสบการณ์ที่เราเล่นมา ฆาตกรอยู่ในเวล3ค่ะตอนนี้ แต่หัวใจ กว้าง เฮ้ย เพิ่งเห็นเรา ชิบหาย ไม่ได้เด็ก ผมตายแน่เลย เอ้ย บังเห็น โอ้ย ก็คงไม่รอดเช่นเดิม เฮือดับ อย่างอนาถ คลิปแมตช์เดียวพอ มีคนทำให้หัวร้อน สัตว์นรกครับผม